สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BeeLamsingTV นะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับ วันนี้มากันแบบสั้นๆนิดนึง คือตอนนี้อยู่ในช่วงพักเบรกนะครับ แต่ว่า พอได้ดูการชกระหว่างไมค์ไทสันนะครับกับเจคพอลที่เพิ่งจบลงไปเนี่ย มันก็เห็นได้หลายอย่างนะครับ สิ่งที่เราเราเห็นในการนี้ก็คือก่อนการชกเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังนะครับว่าคนอายุ ห้าสิบแปด เนี่ย แล้วต่อยกับคนที่อายุน้อยกว่า สามสิบ ปีแล้วมันจะชนะนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่แสดงออกให้เห็นก็คือเฮ้ยไมค์ไทสันมันซ้อมมาหกเดือนเนี่ย เขาตั้งใจนะครับไม่ได้เป็นไฟท์ที่มาหาตังค์แบบอย่างเดียว คือ ถ้าเราคิดแค่ว่าอายุห้าสิบแปดเนี่ยโอ้โหนี่ยังไม่ห้าสิบเลยแค่คิดจะต่อยกับใครก็หมอนรองกระดูกปิ้นแล้วนะ <laughs> ทีนี้ไมค์ไทสันเนี่ยแพ้กับนักมวยแล้วก็ยูทูบเบอร์คนนี้นะครับแพ้ไป แต่ว่าในการชกเนี่ย ผมก็จะไม่พูดตรงนั้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คืออย่างแรกคือความตั้งใจ อย่างที่สองเนี่ย เมื่อปีที่ พอลเกิดอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ไมค์ไทสันเนี่ยแก เหมือนกับไฟธาตุแตกนะครับในตอนนั้นเพราะว่าแกมีปัญหาแล้วก็กัดหู ครับกัดหูอีเวนเดอร์โฮลิฟิลด์นะครับ ในช่วงปีที่เจคพอลเกิดนี่แหละครับถือว่าเป็นปีที่ไทสันเนี่ยดังแต่ว่าดังในด้านลบนะครับแล้วก็คนก็ติดภาพของมฤตยูดำเป็น เป็นคนขี้โกงเป็นคนที่เกเรนะครับจริงๆแล้วไมค์ไทสันเนี่ยผมเนี่ยถือว่าเติบโตมาแล้วก็ได้ดูไทสันตั้งแต่เด็ก แล้วได้เห็น ไมค์ไทสันเนี่ยขึ้นชกตั้งแต่ไฟท์ที่เขาชนะเทเวอร์เบอร์บิกนะฮะตอนที่เป็น แชมป์โลกครั้งแรกเลยตอนที่เป็นแชมป์โลกที่อายุน้อยที่สุดนะฮะผมจำไม่ผิดคือยี่สิบปีกับอีกสี่เดือนนะครับ แล้วก็ เด็กสมัยนั้นเนี่ย แน่นอนครับทีวีเนี่ยการถ่ายทอดสดแต่ละทีมวยมาแต่ละคู่เนี่ยนะมันสนุกมากถูกใจมากและยิ่งโตขึ้นมาได้ทำงานกับพี่สังเวียนหมัดตรงพี่สร้อยมั่งมีผู้ล่วงลับนะครับใน รายการของผมเนี่ยก็คือสปอตไลท์นะครับในช่วงกำปั้นสถานโลกเนี่ย แล้วก็เราหยิบยกเรื่องราวของไมค์ไทสันเนี่ยมาคุยกันบ่อยมากนะครับและไทสันเองเนี่ยเป็นเป็นคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นอัจฉริยะในเรื่องของการชกนะครับ เร็ว หนักนะครับแล้วก็ ผมไม่รู้จะใช้คำว่า ดิบเถื่อนดีหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันเร้าใจมากมันเหมือนเสือจริงๆนะครับไมค์ไทสัน ตอนหลังก็เลี้ยงเลี้ยงเสือด้วยโอ้เลี้ยงแมวก็ปวดหัวแล้วนี่เลี้ยงเสือนะครับแล้วไทสันเองเนี่ย ผมนี่ชอบมากในไฟท์ที่เขาต่อยกับไมเคิลสปริงนะครับซึ่งสปริงเนี่ยตอนแรกบอกว่าไอ้ไม้มึงให้สัมภาษณ์นะถ้ามึงเกินสองยกนะมึงตายแน่กูเอามึงตายแน่นะครับไมค์ไทสันต่อยยกแรกตายเลยครับสปริงหลับ เก้าสิบ กว่าวินาทีนะฮะถือว่าสุดยอดมาก อีกแต่ว่าอีกไฟต์หนึ่งที่ผมยังจดจำได้นั้นเนี่ยเป็นมวยโลกที่มวยโลกต่างประเทศแล้วต่อยเย็น เราก็เลยรู้ว่าอ๋อประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเวลาได้เลยแบบนี้กีฬามันได้สอนอะไรหลายอย่างนะครับ เราได้รู้ว่าไทสันมาต่อยแล้วก็แพ้น็อกให้กับนักมวยซึ่งชื่อยาวมากสำหรับเด็กในยุคนั้นที่ไม่มี Google หรือว่าอะไรอ่านในหนังสือพิมพ์เนี่ยนะก็คือเจมส์บัตเตอร์ดักลาสแล้วก็จำชื่อนี้แม่นจนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าเขาสามารถคว่ำไทสันได้สุดท้ายเราก็ อย่างที่หลายคนคนสมัยก่อนบอกไอเนี่ยไม่ได้ซ้อมนู่นนั่นนี่แล้วสุดท้ายไทสันเนี่ยแกเกะฮะ <laughs> ก่อนไปเกะดิ้งหญิงครับโอ้เละเทะนะครับก็คิดว่าจะชนะอยู่แล้วแล้วก็แพ้นะครับ หลังนั้นชื่อของไมค์ไทสันเนี่ยมันก็วนเวียนอยู่ในในเชิงเรียกว่า ผมมองว่าไทสันคล้ายมาราโดน่านะครับมีความเป็นอัจฉริยะแต่ว่าถ้าคนชอบก็ชอบเลยคนไม่ชอบก็จะไม่ชอบนะครับสำหรับไทสัน ที่ว่าโด่งดังในทางลบเนี่ยไทสันเองปี เก้าสิบเจ็ด ที่กัดหู โฮลิฟิลเนี่ย ตัวผมเพิ่งเข้ามาแล้วก็ฝึกงานที่สยามรัฐนะครับโกเหรียญเนี่ยแหละครับกิตตินวพันธ์วชิระบ้านกลาง ได้รับการมอบหมายจากพี่ตีนะฮะคุณปรีชาภูริวัฒนากิจให้ ให้ให้ตามมวยนะครับและพี่เหรียญก็ให้ผมเนี่ยช่วยดู ช่วยมาดูตรงนี้ฝึกงานเพราะว่าไม่ฝึกแต่ฟุตบอลอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ได้เขียนสกู๊ปเรื่องนี้นะฮะตอนนั้นเนี่ยผมยังเรียนมาขอฝึกงานในช่วงที่ยังไม่ต้องรับใบคือฝึกฟรีๆอะนะครับฝึกฟรีๆเอาประสบการณ์ล้วนนะฮะก็ได้เขียนสกู๊ปไทสันกับ เจเอ่อกับทางอีวานเดอร์โฮลิฟิลด์ที่กัดหู สามสิบปีแล้วนะครับอืมถือว่าเอ่อสามสิบกว่าปีแล้วนะนานมากนะครับนานมากสำหรับโอ้ก็ต้องบอกว่า เก้าเจ็ด สองพันเจ็ด สองพันสิบเจ็ด นะครับโอ้ นานจริง <laughs> นานจริงว่ะ <laughs> พอนับไปนับมาแล้วเออทำไมเรา โอ้มันนานขนาดนี้นะครับอืมอืมอืม นี่กูแก่แล้วเหรอ <laughs> ยังนะครับเอ่อสุดท้ายแล้วพอเราเห็นการชกในครั้งนี้ของไทสันเนี่ยผมก็เลยรู้สึกตัวเองว่ารู้สึกว่าเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งไม่ทราบว่าใครรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าพอดูไมค์ไทสันแล้วขึ้นชกเนี่ย รูปร่างของไทสันในวันนั้นนะครับเมื่อสามสิบกว่าปีก่อน กับไทสันในวันนี้เนี่ย ยังคงคล้ายกันนะครับยังคงไม่ได้แตกต่างกันมากมายนัก แล้วเราก็ ระหว่างที่ผมดูเนี่ย ผมนึกถึงเลยว่าเออครอบครัวเราในยุคแรกที่ได้อยู่ด้วยกันมาตอนนั้นได้มีโอกาสดู มวยด้วยกันดูอะไรก็ตามครอบครัวก็จะดูเป็นครอบครัวด้วยกันนะฮะ ทั้งแม่ทั้งตาทั้งยายตอนนี้ทั้งสามท่านก็ได้ได้จากไปแล้วนะครับก็เหลือแต่พ่อแต่ว่าพ่อเนี่ยเป็นคนสนับสนุนผมดูกีฬาแต่ไม่ค่อยได้ดูกีฬาร่วมกันเพราะพ่อต้องเดินทางไปต่างประเทศไปทำงานเป็นช่างสำรวจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมีความรู้สึกได้ว่าวันนี้รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งทำให้ตอนแรกนี่ไม่คิดเลย ว่าจะจะมาทำคลิปแล้วเพราะว่าวันนี้ไลฟ์ก็ไม่ไลฟ์นะครับแต่ว่า ก็เลยมาพูดตรงนี้ให้ฟัง อาจจะไม่ไม่มีรายละเอียดเรื่องมวยอะไรมากครับ แต่นี่คือ feeling ล้วนหลังที่ดูไมค์ไทสันมา คุณมี feeling อะไรแชร์กันมานะครับ แต่รู้สึกได้ครับว่ามันเหมือน สิบสี่ อีกครั้งเลยพี่ทิดเอ้ยบ๊ายบาย โคตรมันเลย โอ้ไทสันบอกอะไรวะ บอกอูต่อยมาห้ายกนะ นึกว่าต่อยมาสิบสี่ยกแล้ว โอ้โหจะเป็นลมแทน ไปแล้วสวัสดีจ้ะ